ทุกคนนะ ปีใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวนกจะพามาชมเลยค่ะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะคะของประเทศเลย นี่ค่ะ การันตีเลยนะคะ แล้วก็รถเรามีหลากหลายรุ่นนะคะ หลากหลายแบบแล้วก็แต่งเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะพามาชมกันเลยนะคะมาทัวร์สต็อกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสต็อกของฟอร์ดพระนครเกษตรจริงๆแล้วนะคะ แต่งเต็มมากกว่านี้อีกนะคะรถเยอะกว่านี้อีกนะคะ มาดูคันแรกกันก่อนเลยเป็นรุ่นแพลทินัมเลยค่ะคันนี้ คันนี้นะคะก็แต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตของ AKC ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สอบถามใต้ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแพลทินัมสี เทาค่ะตัวนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ใครอยากเห็นสีเทาแลมโบค่ะนี่เลย ก็จะเป็นรุ่น เอเวอเรสต์นะคะตัวนี้ก็จะเป็น เอเวอเรสต์ Wildtrak ค่ะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ กระจังค่ะเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์เลยนะคะ เป็นกระจังหน้า FORD ที่ เขาเรียกว่าเคลือบเป็นลาย Kevlar ติดเป็นลาย Kevlar สวยค่ะ สเกิร์ตค่ะเป็นสเกิร์ตนะคะของวิกเตอร์เลยนะคะ ทรงหล่อๆแบบนี้ก็นี่เลยค่ะ ทรงสุดตาเลยนะคะ ตัวนี้ปั๊มเบรกคาลิเปอร์นะคะ ตัวนี้สีเขียวมะนาวเลยนะคะ จานเบรกนะคะ 410 มิลนะคะ แบบเสาะร่องค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แม็กขนาด 20 นิ้ว รับกับยางโตโยค่ะ AT วินีดีทุกสภาพเส้นถนนค่ะ พร้อมชุดโหลดค่ะ เป็นชุดโหลดนะคะของ Profender นะคะ แล้วก็สามารถนะคะปรับระดับได้นะคะ เป็น sub tank นะคะ ปรับระดับได้ OEM 2.5 นะคะ ความนุ่มหนึบ1-8 นะคะ แล้วก็ปีกนกเป็นองศาให้ได้นะคะ เพื่อลดการกินหน้ายางค่ะ นี่ค่ะหล่อๆแบบนี้นะคะ เสริมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะก็จะเป็น จานเบรกนะคะ ขนาด 400 มิลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่สีเขียวมะนาวสวยค่ะ แล้วก็จะอยู่ที่4 pot นะคะ ด้านท้าย นี่ค่ะ อันนี้สีนี้นะคะ เขาเรียกว่าสีเนี้ย คือเป็นสีที่แบบ สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นที่ wrap นะคะ wrap นะคะ ครึ่งคันเลย หรือใครชอบนะคะ4ประตู นี่ค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ๆมานะคะ ก็จะพามาชมรถแบบนี้นะคะ ตัวเป็นๆเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นรถในสต็อกเราค่ะ เดี๋ยว โน้ตจะพามาดูนะคะรถแต่งคันไหนบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแพลทินัมเลยนะคะนี่แพลทินัมนะคะกระจังหน้าของเขาค่ะ เป็นกระจังหน้าพีเรนเดอร์ค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตค่ะ เป็นชุดแต่ง AKC เลยนะคะ สวยนะคะ นี่ใครที่ชื่นชอบนะคะ อยากจะแต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะ คันนี้บอกเลยก็เป็นคันสุลต่านอีกหนึ่งคันเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ ติดฟิล์มค่ะ เป็นสีชาค่ะ เพิ่มความหรูหราให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ สักครู่นะคะ ด้านข้างค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นทรงสุลต่านสีเขียวสวย เขียวไม่สีเขียวนะคะ สีส้มนะคะ สวยเลยค่ะ เป็นสุลต่านนะคะ ปั๊มเบรก 21Z เลยนะคะ จานเบรก 410 มิลค่ะ จานเบรกก็จะเป็นสีทองด้วยนะคะ สวยค่ะตัวนี้เราที่ Ford Showroom เรานะคะเกษตรมินนะคะ แต่งทรงสุลต่านเยอะนะคะ หรือว่าทรงเศรษฐีนะคะ ตัวนี้แล้วก็แม็กขนาด 20 นิ้วแล้วกับยางโตโยค่ะ ยาง ATV นี่ดีทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ ตัวนี้ สีตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อยากจะให้เป็นสีอะไรก็ได้จานเบรกสามารถแต่งได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ข้างหน้าค่ะ ก็จานเบรก ปั๊มเบรกนะคะ อยู่ที่ 6 pot นะคะ ด้านหน้า มาดูส่วนของด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จะมีทั้งหมด4 pot นะคะ นี่ค่ะ4 pot นะคะ จับ ในการเบรกช่วยเบรกแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีส้ม สวยค่ะ แล้วก็ต่อท่อนะคะ AKC นะคะ เพิ่มมาอีก2แรงม้านะคะ เป็น JKC นี่ค่ะ สวยค่ะ ด้านท้ายค่ะก็จะเป็นชุด AKC นะคะ ตัวนี้จะไม่บังเซ็นเซอร์นะคะ จะอยู่ด้านบนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะออกเป็น เขาเรียกว่าสีเงินหน่อย สีเทาเนาะ สีดำนะคะ ตัดกันไปมีเฉดสีให้ไล่นะคะ เยอะนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายจะไม่เหมือนใครนะคะ จะเป็นไฟท้าย ยาวอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ แต่งเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทรงสุลต่านอีกหนึ่งคันค่ะ รุ่นแพลทินัมแต่ว่าเอเวอเรสต์นะคะ สามารถแต่งได้เหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวน้องจะพามาชมอีกค่ะ ถัดมาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรุ่น Everest Trend ค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าแลนดอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตค่ะ เป็นชุด AKC เช่นเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็ติดครอบไฟหน้านะคะ พร้อม ฟิล์มนะคะ สีชาด้วย แม็กละลอขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ยางโตโยค่ะ ยาง ATV นี่ดีทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ คันนี้นะคะ ติดเป็นหมีแพนด้าด้วยนะคะ ด้านหลังเห็นไหมคะ มาดูคันอีกคันหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นรุ่น Everest Sport ค่ะ พร้อมแพ็กเกจนะคะ คันนี้เป็นคันสีดำค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,580,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นรุ่นเทรุ่นนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,392,000 บาทค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะท็อปสุดแพลทินัมค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,279,000 บาทค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ แม็กอย่างนี้ก็หล่อนะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ ยางโตโย AT วินิดีทุกสภาพเส้นถนนสีดำเนาะนี่หรือใครชอบนะคะเขาเรียกว่าปกตินะคะ รถฟอร์ดของเรานะคะ สูงอยู่แล้ว อันนี้นะคะ Raptor นะคะถามว่าใหญ่ไหมใหญ่สุดแล้วนะคะ Raptor แล้วนี่ลูกค้าเสริมนะคะ เป็นรุ่น Raptor 3.0 ค่ะ เสริมคือยังไงเสริม 7 นิ้วค่ะ ยก 7 นิ้วเลยค่ะ นี่แบบว่าสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าแรงม้าแรงบิดไม่พอนี่บอกเลยว่าวิ่งไม่ได้จริงๆนะคะ ต้องใช้ Raptor ถึงตัว V6 เลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าหรือว่าชุดแต่งนะคะ ด้านหน้าค่ะก็จะเป็นชุดกันชนเหล็กนะคะของ Hamer ค่ะตัวนี้หล่อมากๆเป็นแบบแนวออฟโรดแต่งหล่อแต่งเต็ม แล้วก็พร้อม winch นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นที่ลากจูงนะคะ พร้อมด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นชุดกันแคร้งนะคะ อันนี้กันแบบหินดินทรายนะคะ ไม่ให้กระเด็นนะคะ ยกสูงมากๆเลยค่ะ ฝากระโปรงทรงฟิตนะคะ ตัวนี้รูปทรงม้านะคะ ตัวนี้แล้วก็แม็กยางนะคะ แม็กก็ออฟเซ็ตนะคะ-44 ค่ะ นี่สวยนะคะ เป็นแบบแนวออฟโรดยางแอมเอาไว้ลุยค่ะยาง mud terrain นะคะอันนี้เอาไว้ลุยจริง ๆ เลยค่ะ นี่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวบันไดด้านข้างค่ะ เป็นบันไดของ Hamer นะคะ ไฟฟ้าเวลาเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นสีรุ้งค่ะ อันนี้สามารถเลือกปรับสีได้นะคะ แค่เติมพวกแอปพลิเคชันนะคะ อยากจะให้เป็นสีเดียวนะคะ สีแดง สีเหลือง สีอะไรคือเป็นสีเดียวก็ได้นะคะ หรือจะให้เป็นสีรุ้งสลับกันก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ เวลาเปิดมานี่ มันก็จะเลื่อนเน็ตออกมาส่วนด้านท้ายค่ะก็จะเป็น roll bar เหล็กค่ะของ Hamer นะคะ เป็นรุ่น Warrior Part ค่ะ พร้อมนี้เลย ตัวปิดนะคะแผ่นปิดเขาเรียกว่าตัว roll bar roller shutter นะคะของ Hamer นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะตัวนี้ แผ่นปิดกระบะท้าย FORD อักษรเครดิตคำว่า Ranger แล้วก็ชุดกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ เป็นปากนกแก้วค่ะ พร้อมที่ลากให้ด้วยค่ะ เติมท่อให้ด้วยนะคะ นี่หล่อมากๆ อันนี้คือแบบแนวออฟโรดจริง ๆ นะคะ แบบรุ่นใหญ่ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ใครชื่นชอบค่ะ สวยนะคะมาดูอีกคันนึงค่ะ Short wheelbase ค่ะ ใครที่ชื่นชอบ short wheelbase นะคะ นี่บอกเลยก็สวยเช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นหัวเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ ตัวนี้ แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่ด้านในเป็นหัวเดี่ยวเห็นไหมคะ สวยค่ะ ด้านหน้า นี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่า short wheelbase ค่ะ แล้วก็ใครอยากได้ cab นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ Ford Cab นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัว short wheelbase นะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทค่ะ อันนี้ cab นะคะ cab นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ รุ่น SLS นะคะ หรือจะเป็นรุ่น 4 ประตู อันนี้ก็ 4 ประตูเช่นเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวนกจะพา มาชมนะคะ ด้านหน้า ของ Ford กันดีกว่าเนาะของโชว์รูมดีกว่าค่ะ นี่ ของเราก็จะเป็น Ford ที่ ติด Mazda นะคะ ตรงนู้นก็มีเช่นเดียวกันเลยนะคะ สวย เปลี่ยนยางแม็กนะคะ ที่นี่เลยเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการติดตั้งล้อแม็กนะคะ มาติดที่นี่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสต็อกของเราอีกที่หนึ่งนะคะ นกพาเดินทัวร์ดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังโชว์รูมนะคะ แล้วก็เดินมาด้าน หน้าโชว์รูมนะคะ ก็มีรถนะคะ ปล่อยทุกวันเลย โชว์รูมของฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ นี่ ขายยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ทุกๆปีเลยค่ะ อันนี้นะคะเอเวอเรสต์ก็ทำเป็นกระจังหน้านะคะ ของตัว Stormtrak ได้เช่นเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยอันนี้สีดำทั้งคันเลยนะคะ แม็กหล่อๆ อันนี้ก็หน้านะคะแลนดอนค่ะ นี่ค่ะ ซ่อมสีตัวถังนะคะ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ที่ล้างรถนะคะ เราก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ จะมีรถนะคะ ให้ชม วันนี้นะคะนกก็ มาประชุมค่ะ เป็นประชุมทุกๆเดือนนะคะของทีมเซลล์นะคะทั้งโชว์รูมเลย นี่ค่ะ อันนี้ใครชอบแบบ แต่งเป็นเขาเรียกว่า custom ทั้งคันเลยนะคะ เหมือน F150 ค่ะคันนี้ อันนี้ก็รถของเซลล์นะคะ มาจอดกับของลูกค้านะคะ มาจอดเรามีที่กว้างขวางนะคะ ในการจอด นี่ค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ ก็เปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดของฝ่ายขายนะคะ ส่วนศูนย์บริการนะคะ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ก็งานก็7 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะ ของศูนย์บริการค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แต่งแบบ4ประตูออฟโรดเช่นเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแรปเตอร์นะคะ สีดำนี่ค่ะ แล้วก็เอเวอเรสต์สปอร์ตสีขาวมุกนะคะ แบบหมีแพนด้าค่ะ กระจังหน้านะคะแลนดอนพร้อมชุดแต่งด้านหน้าค่ะ เป็นชุดวิกเตอร์ค่ะ อันนี้ แต่งเป็นแบบหมีแพนด้านะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ แนวออฟโรดแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค อันนี้นะคะที่เห็นนะคะก็จะเป็นตัวแรปเตอร์สีใหม่เลยนะคะ นี่ อันนี้ สีเทาแลมโบออกแบบฟ้าๆหน่อยนะคะ มี roller shutter ให้ด้วยนี่ค่ะ สวยค่ะ
ออกฟ้า
สีเทาแลมโบ
พี่ไปดูบ่อย
จะเป็นสีเทาแลมโบค่ะ อันนี้เป็นแรปเตอร์นะคะ เป็นแรปเตอร์สีใหม่เลยนะคะ อันนี้พร้อมที่จะส่งมอบกันเลยนะคะหน้าเขาไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคะ ก็เป็นแรปเตอร์อยู่แล้วขนาดใหญ่รุ่นใหญ่อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ
All terrain
นี่ค่ะ
อ๋อมันสลับกัน
สลับกันใช่
ก็สวยค่ะสวย แรปเตอร์บอกเลยว่าสวยจริงค่ะ สีใหม่ค่ะ สีเทาแลมโบ ค่ะ นะคะ สีเทาแลมโบ โอเค ก็ สวัสดีค่ะ เรามาดูด้านหน้าของเรานะคะ นี่โชว์รูมฟอร์ดนครเกษตรนวมินทร์นะคะ มาที่เส้นนี้นะคะตมที่ 71 นะคะ ใกล้กับบางจากนะคะ ข้างๆก็จะเป็นมาสด้านะคะ นี่โชว์รูมของเรานะคะ ก็จะมีรถชนิดใดนะคะ ให้มาทดลองขับได้เลยกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีทั้ง4ประตูแล้วก็รถ7ที่นั่งนะคะ มาทดลองขับกันได้นะคะ เพียงแค่ยกหูโทรหานกนะคะ ที่เบอร์ 065-992-6419 นะคะ โทรถามได้เลยนะคะฟอร์ดนกเลนดี้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ นี่มีทั้งศูนย์บริการแล้วก็ซ่อมสีตัวถังกันเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะก็โชว์รูมของเรานะคะวันนี้ก็จะมีประชุมกันค่ะ โอเควันนี้นกขอจบไลฟ์กันก่อนนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมติดตามให้ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะฟอร์ดนกเลดี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้านะคะแล้วก็ โทรหาได้นะคะที่เบอร์ 05926419 วันนี้ลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวนะคะ จบไลฟ์